สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่อง พี่ๆสายพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ เจริญลาภพระเครื่องมาพบกับพี่ๆ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ แปดสิบสาม ค่ะ ฝากพี่ๆที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามน้องเป็นกำลังใจที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อๆไปของน้องค่ะ เช่นเคยค่ะพี่ๆ วันนี้น้องมีพระสมเด็จเนื้อเก่าๆค่ะ เนื้อสวยๆ มาแบ่งมาปันให้คุณพี่ในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ค่ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ของน้องเป็นหมายเลขเดียวกันนะคะ น้องส่งฟรีค่ะ มีเก็บปลายทาง ปลายทางน้องไม่บวกเพิ่มค่ะ น้องส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการเลยค่ะ เรามาเริ่มหมายเลขหนึ่งเลยค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพค่ะพี่ๆ มีคราบลักเก่าค่ะ ปกโพเป็นเม็ดๆเลยค่ะ พระกันหูสวยมากค่ะพี่ๆ มีเส้นผ้าทิพย์ค่ะ สวยค่ะพี่ๆ มวลสารเป็นเม็ดๆค่ะ เม็ดเขียวเม็ดแดงค่ะ มีรอยยุบย่นปริแตกค่ะพี่ๆ ตามธรรมชาติของพระเก่าเลยค่ะ เส้นซุ้มครอบแก้วโค้งสวยงามเลยค่ะพี่ๆ พิมพ์ปกโพสวยๆเลยค่ะ เนื้อแห้งๆแกร่งเลยค่ะ เนื้อหาสวยมากค่ะพี่ๆ เก่าถึงยุคเลยค่ะ องค์นี้หมายเลขหนึ่งค่ะ สวยเลยทีเดียวค่ะพี่ๆ พิมพ์ทรงสวยงามชัดเจนเลยค่ะ ต่อไปหมายเลขสองค่ะ เป็นพิมพ์ปกโพค่ะ องค์นี้เนื้อแห้งเนื้อแกร่งเลยค่ะ มีเส้นผ้าทิพย์เส้นใต้ฐานค่ะ หูเป็นบายสีสวยเลยค่ะ มีเส้นสังกติค่ะ แห้งๆแกร่งๆค่ะ มวลสารเป็นเม็ดๆค่ะ องค์นี้หมายเลขสองค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลขสามค่ะ องค์นี้เป็นพิมพ์เขาตุ้มค่ะ พี่ๆดูเนื้อเปิดเลยค่ะ เนื้อเปิดๆเก่าๆค่ะ เนื้อหาของพระมีความมันมีความเงาค่ะพี่ๆ มีคราบเก่าคราบกุค่ะ ด้านหลังมีลายคล้ายๆรอยนิ้วมือค่ะ เนื้อเก่าเนื้อแห้งค่ะพี่ๆ พิมพ์ทรงสวยค่ะ องค์นี้สวยมากๆค่ะ หน้าผากพระพักตร์กลมนูนเลยค่ะ ต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ พิมพ์ทรงสวยงามค่ะ องค์พระมีความล่ำใหญ่ค่ะพี่ๆ เรียกได้ว่าพิมพ์ทรงยังสมบูรณ์ค่ะ พี่ๆดูเม็ดมวลสารเม็ดพลอยปลุกเสกค่ะ จัดจ้านมากเลยทีเดียวค่ะ มีคราบเก่าคราบกรุค่ะ ผสมผงตะไบทองปลุกเสกค่ะพี่ๆ เส้นซุ้มครอบแก้วหนาใหญ่ค่ะ เรียกได้ว่าองค์พระยังสมบูรณ์อยู่นะคะ ความเก่าชัดเจนเลยค่ะ มวลสารจัดจ้านเลยค่ะองค์นี้ มวลสารแน่นๆเน้นๆเลยค่ะ เนื้อพระมีความงาม มีความมัน มีความเงาค่ะ องค์พระนูนสวยเลยค่ะ พระพักตร์กลมนูนสวยเลยค่ะ ถูกใจพี่ๆแน่นอนเลยค่ะ องค์นี้สวยมาก ราคาเบาๆเลยค่ะพี่ๆ สองร้อยบาท น้องส่งฟรีค่ะ องค์นี้หมายเลขสี่ค่ะ ต่อไปหมายเลขห้าค่ะ โอ้องค์นี้เนื้อแห้งเนื้อเก่าค่ะพี่ๆ มีคราบไข่ขึ้นแล้วค่ะ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ มีคราบหลักคราบทองเก่าค่ะพี่ๆ เนื้อเปิดๆเนื้อเก่าๆเลยค่ะ องค์นี้สวยมากค่ะพี่ๆ เก่าถึงยุคเลยค่ะเนื้อหา ถูกตาต้องใจพี่ๆ สามารถปิดได้ตามหมายเลขตาม อี พี เลยนะคะ น้องต้องกราบขอโทษพี่ๆที่ปิดพระไม่ทันนะคะ ต้องกราบขอโทษจริงๆค่ะ น้องอยากให้ได้พระสวยๆไปกันทุกองค์เลยค่ะ สวยมากค่ะพี่ๆองค์นี้ ต่อไปหมายเลขหกค่ะ องค์นี้เนื้อหาเก่าค่ะพี่ๆ มวลสารแน่นๆเลยค่ะ พระเก่าๆค่ะพี่ๆ แก่มวลสาร องค์พระล่ำใหญ่ค่ะ สมบูรณ์สวยเลยค่ะ มวลสารเม็ดใหญ่ๆค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ มวลสารเม็ดใหญ่ๆเลยค่ะ มีรอยปริรอยแตกตามธรรมชาติค่ะพี่ๆ มวลสารเม็ดเขียวเม็ดแดงค่ะ พี่ๆเห็นคราบกุคราบเก่าไหมคะ สวยมากค่ะพี่ๆ เนื้อมันๆเงาๆแกร่งๆค่ะ องค์นี้สวยมากเลยทีเดียว ยิ่งถ้าได้ใส่กรอบสวยๆค่ะพี่ๆ ขึ้นคอสง่าเลยค่ะ พระเก่าๆแก่มวลสารค่ะ ราคาเบาสบายค่ะพี่ๆ สองร้อยบาททุกรายการค่ะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ต่อไปหมายเลขเจ็ดค่ะ องค์นี้คราบไข่ขาวขึ้นทั่วองค์พระเลยค่ะ มีเส้นผ้าทิพย์ค่ะ พระกาฬหูด้านขวามือของน้อง เห็นได้ชัดเลยค่ะ พระจะต้องผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานค่ะพี่ๆ ถึงจะขึ้นคราบไข่ขาวได้ขนาดนี้นะคะ ถึงจะมีรอยปริรอยแตกได้ขนาดนี้ค่ะ พระเกศบัวตูมค่ะพี่ๆ เนื้อสวยจริงๆค่ะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาขอดูเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะคะ สวยมากค่ะพี่ๆ องค์นี้หมายเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปหมายเลขแปดค่ะ เป็นสมเด็จเนื้อดำค่ะพี่ๆ สวยมากค่ะ พิมพ์ทรงมีความเอียงค่ะพี่ๆ สวยแปลกมากค่ะ มีปิดทองค่ะ หน้าอกนูนขึ้นมาสวยเลยค่ะ พิมพ์ทรงพระนูนสวยค่ะพี่ๆ องค์พระมีความล่ำสมบูรณ์ชัดเจนค่ะ เป็นสมเด็จเนื้อดำค่ะพี่ๆ นำไปขึ้นกรอบสวยๆเลยค่ะ ขับพระให้เด่นเลยค่ะพี่ๆ สวยมากค่ะ พิมพ์ทรงสมบูรณ์ค่ะ งามเลยทีเดียวค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลขเก้าค่ะ องค์นี้มวลสารเป็นเม็ดๆเลยค่ะพี่ๆ มีรอยปริแตกยุบย่นตัวของมวลสารค่ะ ตามกาลเวลาของพระเก่าค่ะ เนื้อหาของพระมันเงาค่ะ มีคราบกุคราบเก่าค่ะพี่ๆ บ่งบอกถึงอายุ บ่งบอกถึงกาลเวลาที่เนิ่นนานค่ะ พระพักตร์กลมนูนสวยเลยค่ะ พิมพ์ทรงสวยค่ะ พี่ๆถูกใจสามารถปิดได้ตามหมายเลขตาม อี พี เลยค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบค่ะ องค์นี้เนื้อปริแตกเลยค่ะพี่ๆ มีเส้นผ้าทิพย์เส้นใต้ฐานค่ะ สวยมากค่ะ พระกันหูติดทั้งสองข้างค่ะ พระเกศชนซุ้มค่ะพี่ๆ บริเวณซุ้มครอบแก้วมีรอยปริแตกยุบย่นของมวลสารค่ะ พระสวยมากค่ะ พระพักตร์รูปไข่สวยเลยค่ะ องค์นี้พิมพ์ทรงสมบูรณ์สวยงามเลยค่ะพี่ๆ พี่ๆท่านใดถูกใจองค์นี้สามารถแอดไลน์มาปิดได้เลยหรือโทรหมายเลขมาปิดได้เลยค่ะพี่ๆ ราคาเบาสบายค่ะ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการค่ะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะพี่ๆ สวยมากค่ะ พระสวยๆ พระเก่าๆ น้องอยากให้พี่ๆได้ไปกันค่ะ เก็บไว้บูชา เก็บไว้สะสม พี่ๆท่านใดจะเก็บไว้ศึกษาต่อเพิ่มเติม ก็ดีก็ได้เลยค่ะพี่ๆ สวยมากค่ะ พระเก่าๆ พุทธคุณเข้มๆขลังๆค่ะ ยิ่งเก่ายิ่งมีคุณค่าค่ะพี่ๆ องค์นี้หมายเลขสิบค่ะ เป็นหมายเลขสุดท้ายค่ะพี่ๆ น้องต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่เป็นลูกค้าประจำค่ะ ให้ความเชื่อใจไว้วางใจกับน้อง เมตตาเอ็นดูน้อง ปิดพระไปแล้วกลับมาปิดซ้ำค่ะ แล้วต้องขออภัยพี่ๆที่มาปิดพระแล้วปิดไม่ทันนะคะ น้องต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ พบกันใหม่ อี พี ต่อๆไปค่ะพี่ๆ น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อที่พี่ๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อๆไปของน้องค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันค่ะ สำหรับ อี พี นี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ